เอมรีบกลับมานะ
จ้ะ
พี่เอมรีบกลับมานะคะ
เอ๊ะพี่เอ๊ะ
เดี๋ยวพี่ออยมาไปแป๊บเดียว
จะไปไหน
ไปแป๊บเดียว โอ้โห ดูหน้าดิ
อยากไปไหนอ่ะ
โอ้ดูหน้าดิ
กินเหมือนซอมบี้กินเนื้อเลยอ่ะ ชา <laughs> ไม่เอา พี่บอสไปอยู่ตรงนู้นรอล้างมือเดี๋ยวพี่ไปล้างให้ ไม่เอา ไม่เอา พี่ชากินให้หมดเลย ล้างปากด้วยพี่บอส
Good.
อะไร เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ กินให้หมด กินให้หมด พอแล้วรอ นิชา นิชาหันมาสิ นิชาหยุด ไม่ใช่ตรงนั้น นิชา นิชา ไปให้พี่บอสล้างมือให้เร็ว ให้พี่บอสล้างมือให้ไป เออ พี่บอสล้างมือให้ พี่บอสล้างมือให้น้อง
ไม่
อุ้ย เกือบโดนเท้าน้องแล้ว มาพี่เอ็มฉีดให้มา
ไม่ใช่ฉีด
มาพี่เอ็มฉีดให้ แล้วนิชาก็ล้างปากด้วยนะ นั่งลง ชานั่งลง มีเยี่ยวรถเมล์ด้วยแหละ เหม็นเยี่ยวรถเมล์ พี่เอ็มล้างเยี่ยวรถเมล์ก่อน อ้ายโดนนิชาแล้ว เอ้ย เยี่ยวรถเมล์โดนพี่บอสด้วย เอ้ย อี
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ตรงนี้
อันนี้ชานั่งลงนิชานั่งลงค่ะ ชานั่งลงค่ะ อ่ะ เช็ดปากด้วยเออ เอาพี่บอสนั่งทำไมอย่างนั้นนะครับ
ดูตรงนี้เหรอ
ไอชาล้างปากเลยโอเค ยังไม่หมดยังไม่หมดล้างอีก ยังไม่หมดยังไม่หมดของพี่บอสหมดแล้ว นิชาล้างปาก ล้างปากด้วยค่ะ ล้างปากด้วยค่ะ
ล้างมือก่อน
ล้างปากด้วยค่ะ
มันนะ
ล้างปากด้วยค่ะ
แล้วเอาจุ๊ย
โอ้ยพี่บอสดูพี่บอสทำดิ เดี๋ยวนิชาปล่อย